สวัสดีนะครับ เจอกันอีกแล้วครับกับ Coach JOM นะครับที่ซอยรามอินทรา เก้าสิบสาม The Coach Gym นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า ข้อเด็ดก่อนที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยมีอะไรบ้างสำคัญขนาดไหน ข้อแรกเลยอาหารจำเป็นมากๆเลยนะครับ กับการที่เรากินอะไรรองท้องไปก่อนที่จะออกกำลังกายประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินอะไรเลย ร่างกายเราเนี่ยก็จะดึงพลังงานสำรองเนี่ยมาใช้ ซึ่งนั่นทำให้ร่างกายเรามีอาการอ่อนเพลียได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ควรที่จะ สำรองอาหารเอาไว้ในร่างกาย มันจะได้มีประสิทธิภาพมีแรงเล่น สองครับ น้ำจิบน้ำระหว่างเล่นตลอดเวลานะครับ เพื่อออกกำลังกายได้ดีมากขึ้นแล้วน้ำพวกนี้จะเข้าไปเลี้ยงพวกกล้ามเนื้อพวกจอยพวกข้อต่อต่างๆ ทำให้เราออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มาถึงข้อที่สามนะครับ วอร์มร่างกายครับ ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที การวอร์มตรงนี้ครับสำคัญมากๆ ลดอาการบาดเจ็บ เพิ่มประสิทธิภาพของเราในการออกกำลังกายได้ดีมากขึ้น ข้อสี่ครับ พอวอร์มเสร็จปุ๊บยืดกล้ามเนื้อต่อ ตั้งแต่กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ขา แผ่นหลัง แนวของช่วงอก ลำตัว ต้องเน้นการยืดที่ถูกลักษณะ แล้วก็ระยะเวลาของการยืดเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน ต้องต้องค้างเอาไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วิต่อหนึ่งท่า ข้อสุดท้ายเนี่ยต้องวางแผนการออกกำลังกายให้ดีให้เหมาะสมกับร่างกายเราณตอนนั้น หลายๆคนบางทีพอไปเล่นยิมแล้วเนี่ยโปรแกรมจะสเปะสปะ ก็ต้องตั้งเอาไว้ให้ดีแล้วก็ให้เหมาะกับร่างกายเราณวันนั้นด้วยครับ เพื่อที่จะให้เราได้เล่นครบในแต่ละวีคในแต่ละวัน การวางแผนการวางโปรแกรมในการออกกำลังกายก็สำคัญมากเหมือนกันนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยเห็นผลแล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจน โอเค เป็นไงครับกับ ห้า ข้อการเตรียมตัวก่อนที่จะออกกำลังกาย หนึ่ง อาหาร สอง น้ำ สาม การเดินวอร์ม สี่ ก็คือกระตุ้นกล้ามเนื้อหรือว่า stretching นั่นเอง ห้า คือโปรแกรมการออกกำลังกาย ลองไปทบทวนดูนะครับว่า ห้า ข้อนี้เนี่ย เรามีไหมก็จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีมากขึ้น เห็นผลมากขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยง กับการบาดเจ็บ ใครมีคำถามคอมเมนต์อะไรหรือว่าต้องการให้ทำคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถส่งคำถามมาได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผม Coach JOM นะครับ ก็ต้องขอลาเพียงแค่นี้นะครับ หุ่นดีได้ไม่ยากนะครับ ถ้าหากมีคนสอน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ